สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่อย่างเดียวค่ะ พี่น้องสภาพมาอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวใส่ดอกแคเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ผักอีตูค่ะ อันนี้ผักกาดหินค่ะ พี่น้องมีสี่ห้าต้นหนูก็เลยจะมาอ่อมใส่กันให้เบิดเลย อันนี้ผักชีลาวหอมๆค่ะ แล้วก็มีบักพริกโดดแล้วก็ใบเอ่อมะกรูดค่ะแล้ว อันนี้ก็คือไก่ค่ะหนูสับล้างใบเรียบร้อยให้สะเด็ดน้ำค่ะ ทั้งไก่ทั้งโครงใส่ร่วมกันเลยค่ะ พี่น้องพวกกินแต่เนื้อมันก็บ่แซ่บเนาะค่ะ แล้วก็อันนี้คือพริกพริกที่หนูตำไว้ก็มีตะไคร้หอมแดงกระเทียมคือเก่าค่ะกับบ่มีอหย่างมากเนาะค่ะ พี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ เอาละค่ะเอาพริกลงไปคั่วไปผัดเลยค่ะ เวลาเฮ็ดอาหารอีสานสำหรับหนูเนาะคะพี่น้องหนูมักคั่วบักพริกผัดบักพริกให้มันหอมก่อนมันค่อยสิแบบว่าเวลาเฮ็ดสุกแล้วมันสิมีกลิ่นหอมหอยในแกงที่เราเฮ็ดค่ะพี่น้องเพราะว่าบักพริกมันก็สิมีกลิ่นหอมระเหยออกมาเดี๋ยวหนูหาทัพพีก่อนค่ะนี่ค่ะคนไปเรื่อยๆค่ะ มื้อนี้ค่อนข้างสิเผ็ดเนี่ยพี่น้องว่าสิบ่เอาเผ็ดออกเจ็บปากแต่ว่า ตำไปตำมาคือสีแดงๆบ่นึงพี่น้อง เอาละค่ะเติมน้ำลงไป กลิ่นหอมขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะเฮาก็ผัดกันนะคะพี่น้องผัดขัวให้บักพริกกับหอมกระเทียมตะไคร้ที่เฮาโขลกไว้นี่มีกลิ่นหอม มันค่อยสิแซ่บค่ะพี่น้อง พอมีกลิ่นหอมแล้วค่ะพี่น้องใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ผัดให้สุกก่อนค่ะ พี่น้องไก่หนูนี่สิมีทั้งโครงไก่ทั้งเนื้อไก่เลยค่ะใส่ผสมกันไปเพราะว่า ถ้ากินแต่เนื้อมันก็สิเป็นแย่ๆมีแต่เนื้อบ่แซ่บเพราะว่าเราบ่มีไก่บ้านไก่ตัวเนาะค่ะเลยต้องเฮ็ดจั่งซี้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เดี๋ยวหนูจะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้มันสุกก่อน พอผัดไก่เริ่มสุกค่ะพี่น้องเราก็เติมน้ำลงไปค่ะ หนูสิเฮ็ดเป็นอ่อมนะคะพี่น้องหนูก็สิบ่ใส่น้ำหลายปานใดดอกจ้ะก็สิใส่แค่พอคลุกคลิกพอท่วมๆนี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้ น้ำเดือดจะคราวหนึ่งค่ะ ผู้ใดบ่มักน้ำมันเนาะค่ะพี่น้องนะคะช้อนออกก็ได้ค่ะแต่ว่าเวลาหนูเฮ็ดไก่หนูก็เลาะน้ำมันออกอยู่ค่ะพี่น้องจะเอาแต่เนื้อมันล้วนๆเลยค่ะเพราะว่ากินมันหลายก็สิอ้วนค่ะพี่น้อง เอาเนาะค่ะเดี๋ยวหนูรอให้น้ำเดือดแล้วเรามาปรุงกันทีละอย่างค่ะ เอาละจ้ะพอไก่เริ่มสุกค่ะพี่น้องเราก็จะใส่พริกโดดกับใบมะกรูดลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาร้าเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องเพื่อความแซ่บ นี่ค่ะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะแต่ว่าอาหารอีสานเฮาก็ขาดน้ำปลาร้าบ่ได้เด้อค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสเพื่อความนัวค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ตามด้วยผัก ใส่ดอกแคลงไปเลยค่ะ เข้าใส่ผงปรุงรสแล้วชูรสบ่ต้องก็ได้เด้อค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดบ่มักชูรสเนาะค่ะในผงปรุงรสนี่มีครบเลยค่ะพี่น้องนัวปานชูรสเลย นี่ค่ะโอ้ยหอมหวนๆ พี่น้องขนาดหนูบ่ได้ใส่ผักอีตูผักอีหยังเลยค่ะ ใส่แค่นี้ลงไป เอาละค่ะเดี๋ยวรอดอกแคเปื่อยจะข้าวหนึ่งค่ะ ดอกแคเริ่มสุกแล้วหนูก็จะใส่ ผักกาดหิน ลงไปค่ะแล้วก็ผักซี่ค่ะ ผักชีลาวเพิ่มความหอมความแซ่บค่ะพี่น้อง หอมหวนๆเห็นนอกบัดนี้ แค่หนูอาจจะบังได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูตั้งกล่องทาง ทางฝั่งฝุ่นก็บ่มีหมองตั้งค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราชิมรส ใส่น้ำปลาหน่อยนึง ผงเลยเลยค่ะพี่น้องเพราะว่า ของหนูบ่มีการตวงค่ะ ชูรสนิดนึงค่ะ พอค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วย ข้าวคั่วค่ะ หอมหอมพี่น้องหอมผักชีลาวหอมหวนหวนขึ้นมาเลยค่ะหนูอาจจะบ่ได้ตักใส่ถ้วยเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า อืมมันก็บ่มีหยังค่ะกะก็มีแค่นี้พี่น้องก็ กินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้องก็กินไปเลย บ่จะบ่ได้แต่งใส่ถ้วยเป็นผ้าให้เบิ่งเพราะว่าเป็นกับข้าวอย่างเดียวค่ะมื้อนี้มาสาธิตวิธีทำให้เบิ่งนะคะพี่น้อง อ่อมไก่ใส่ผักชีลาวค่ะใส่ดอกแคใส่ผักกาดหินนี่นะคะแซ่บพี่น้องกิน ผักชีลาวกับผักกาดหินขึ้นมาหวนๆค่ะ เอาละค่ะแล้วหนูก็จะปิดท้ายด้วยข้าวคั่วค่ะใส่จักหน่อยนึงนะคะพี่น้อง นี่ค่ะใส่หน่อยเดียวพอค่ะพี่น้อง แล้วก็ ผักคุณตูใส่ลงไปเลย พี่น้องคือว่าเฮ็ดก็สิเฮ็ดมาง่ายก็สิบ่ใส่ถ้วยใส่ชามให้เบิ่งเนาะค่ะก็ มันก็บ่มีอีหยังเนาะค่ะพี่น้องมันก็เป็นเป็นเมนูอย่างเดียวค่ะนึกว่าเบิ่งในกระทะนี่มันสิน่าเบิ่งกว่าในเบิ่งในถ้วยเพราะว่าในถ้วยมันสิไปแออัดกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งจังซี่มันน่ากินกว่านี่ค่ะเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องนี่ค่ะ เอาละจ้ะแค่นี้เท่ากับปิดไฟค่ะพี่น้องแต่งข้าวกินได้เลยค่ะนี่ค่ะเป็นเมนูอาหารง่ายๆนะคะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเขามาบอกน่วงหัวมวนเขาเมื่อกี้เขาหอมผ้าค่ะนี่ค่ะออมไก่ใส่ผักชีลาวใส่ดอกแคค่ะพี่น้องหอมหวนหวนมากค่ะที่นี่มากินเขาในกันแซ่บๆค่ะ